ทหารกบฏ ผมได้ยินเขาพึมพำออกมาโดยไม่รู้ตัว ตอนที่ดมยาสลบนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังล่ะ เอ้ยเขาไม่ยอมเปิดปากจนถึงตอนสุดท้ายเลย ท่านเออฮาน เคนน่ะอยู่ในปราสาทดยุกมานานมากแล้วนะครับ จะบอกว่าระยะเวลาที่พวกทหารกบฏเพ่งเล็งเซอร์ออสมันไม่ใช่สั้นๆเลยสินะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยบอก เพราะท่านดยุกยังเด็ก แต่เมื่อ5 ปีก่อน มีช่วงที่นายหญิงเคยถูกวางยาพิษด้วยละครับ และคุณหนูลิเช่ก็เป็นคนเปิดเผยว่าเป็นการใช้กรีฟฟุต อ๋อ เหตุการณ์นั้นเอง เป้าหมายต่อมาก็คือลิเช่ จากนั้นก็ลามมาถึงหัวหน้าหน่วยสินะ ซึ่งแน่นอนว่า ก็คงจะรวมถึงตัวฉันด้วย ลิเช่น่ะเป็นคนเปิดเผยเรื่องทั้งหมดนี้ ถ้าฉันตกอยู่ในอันตราย เธอก็คงจะปกป้องฉันแบบนี้เหมือนกันสินะ แต่ถ้าเป็นแบบนั้น แล้วลิเช่เกิดบาดเจ็บขึ้นมาแล้วแล้วก็ ทหารกบฏงั้นเหรอ โอ้ยเหลือเวลาอีกแค่1 เดือน ก่อนที่จะถึงงานเลี้ยงฉลองชัยชนะ ฉันต้องเรียนทั้งมารยาทและหลักการพูด แล้วก็การเต้นรำแล้วก็การเดินอีกเหรอเนี่ย ยุ่งชะมัดเลยฮะ ในแวดวงชนชั้นสูงนั้น การเต้นเปิดฟลอร์กับใคร ก็ถือเป็นเรื่องที่มีความหมายเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฉันก็เถอะ ถ้าหากว่าเบเทียได้เต้นเปิดฟลอร์กับท่านเออร์ฮานแล้วแล้วก็ เธอก็คงจะคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ตัวเองจะได้เป็นดัชเชสแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้นกับท่านไวเคาเอบิก ถ้าฉันคอยเล็งจังหวะนี้ไว้ให้ดี ก็น่าจะหาหลักฐานได้อยู่ละมั้ง แต่ถ้าจะทำอะไรอย่างนั้นก็จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากท่านเออร์ฮานด้วยสินะ ท่านจะมีใจให้เลดี้คนไหนไปแล้วหรือยังนะ ไม่สิ ต่อให้ไม่มี แต่ถ้ามันส่งอิทธิพลให้ท่านเออร์ฮานลุกขึ้นมาก่อกบฏแล้วแล้วก็ ฉันจะทำยังไง ฉันมั่นใจว่าในความฝัน ไวเคานต์เฟโรเมน ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ ตอนนี้เรื่องพวกนั้นมันไม่น่าจะใช่เรื่องสำคัญนะ หรืออยากจะเห็นฉันลุกขึ้นมาก่อกบฏกันล่ะ ที่คานเซียบอกว่าสามารถมองเห็นอนาคตผ่านความฝันได้ มันคาใจอยู่ในใจฉันด้วย ไม่หรอก มันอาจจะไม่ใช่ฝันบอกอนาคต แต่เป็นแค่ฝันธรรมดาธรรมดาก็ได้นี่ ก่อนอื่นก็ลองเชื่อใจท่านเออร์ฮาน แล้วก็วางแผนดูดีกว่า ดีเอล พอจะหาเครื่องตรวจจับความร้อนส่วนบุคคลมาให้หน่อยได้หรือเปล่า
ว่าไงนะ ไม่ได้หรอก การอนุมัติมันยุ่งยากจะตายไป คนที่มีอยู่ในครอบครองก็น้อยอยู่แล้วด้วย เป็นจำนวนของเครื่องที่ไม่เพียงพอต่อตลาดนะ เครื่องตรวจจับความร้อนส่วนบุคคล จะสามารถตรวจจับตำแหน่งของคนที่มีอุณหภูมิร่างกาย ที่ถูกกำหนดเอาไว้ได้เป็นพิเศษทำให้สามารถไล่ตามคนที่ถูกกำหนดไว้ท่ามกลางผู้คนมากมายได้ กล่าวก็คือ มันเป็นเครื่องมือเวทมนต์ที่เหมาะกับผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนการตรวจจับอย่างฉันไงล่ะ
ต่อให้เป็นกลุ่มการค้าเฟโรเมนก็ยังหายากอย่างนั้นหรอ ฉันจำเป็นต้องใช้มันจริงๆนะ
ฉันก็พอจะรู้จักคนที่มีเครื่องตรวจจับเอาไว้ในครอบครองอยู่หรอก
เฮ้อใครหรอ
ก็ท่านไว้เขาเฟโรเมนไง ฉันรู้มาว่าท่านได้รับมาตอนที่สังกัดอยู่ในคณะวิจัยของราชวงศ์เมื่อสมัยก่อน ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นที่ท่านซิโอนี่จะจากไป ท่านก็ไม่ได้ใช้มัน แล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้ในคฤหาสน์เฉยๆเลยก็เถอะ
ถ้าอย่างนั้นนายไปเอามันมาให้ฉันหน่อยจะได้ไหม
ให้ฉันไปที่คฤหาสน์เฟโรเมนอย่างนั้นเหรอ ฉันทำไม่ได้หรอก ผู้อาวุโสเฟกริกนะจู้จี้จุกจิกจะตายไป
ผู้อาวุโสเฟรกลิก
ก็ท่านพ่อของท่านไว้เขานะ ฉันเรียกว่าผู้อาวุโส แล้วจะคิดว่าท่านเป็นคนที่มีเมตตา แล้วก็ใจกว้างไม่ได้นะ ยิ่งไปกว่านั้นจะทำยังไงกับดรัมเซรินที่เป็นน้องสาวของท่านไว้เขาอีกล่ะ ท่านนะเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยม ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวินอย่างเป็นทางการ แต่นิยมชมชอบชีวิตโสด จึงไม่มีทั้งสามีแล้วก็ลูก แค่ฉันมองตาอันเฉียบคมของพวกท่าน อกฉันก็สั่นแขวนแล้วล่ะ
ดีเอลเคยกลัวสายตาของท่านเออร์ฮานในวัย13 ปีด้วยนี่
เรารอท่านไว้เขากลับมา แล้วค่อยขอร้องท่านไม่ดีกว่าหรอ ถ้าท่านเป็นคนขอเอง ท่านก็น่าจะรับฟังอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่มีเวลารอแล้วล่ะ ฉันต้องการมันก่อนจะถึงงานเลี้ยงฉลองชัยชนะ ดีเอลช่วยส่งสารไปบอกให้ทีนะ ฉันจะได้ไปเยือนที่คฤหาสน์ไวท์เคาเฟโรเมนได้ คฤหาสน์ไวท์เคาเฟโรเมน
ฉันจะไม่พูดอะไรสักคำเลยจริงๆนะ เพราะงั้นห้ามมาสั่งอะไรฉันไม่ให้ ไม่สิ ห้ามมาขอร้องฉันเด็ดขาด
ก็บอกว่ารู้อยู่แล้วไง นายพูดแต่เรื่องนั้นมา10 รอบแล้วนะ แทนที่ฉันจะเรียกว่าปราสาท มันกลับดูเหมือนคฤหาสน์ชั้นสูงมากกว่า แต่ว่า ทางเดินเล่นเป็นพื้นหินอ่อนหมดเลย ดูท่าว่า เรื่องที่เขาสั่งสมทรัพย์สินได้มากกว่าตระกูลชนชั้นสูงทั่วๆไป ผ่านการทำกลุ่มการค้า จะเป็นเรื่องจริงสินะ
ถ้าท่านซิโอนี่ยังอยู่แล้วก็ ท่านไว้เขาเฟโรเมนก็คงทำผลงานใหญ่ในคณะวิจัยของราชวงศ์สำเร็จ และได้รับบรรดาศักดิ์เป็นท่านเขาไปแล้ว
นั่นสินะ ก็ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถนี่นะ ท่านลิเชเอเทล และก็ท่านที่เอลโมคินใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ แปลกแฮะ ฉันมั่นใจว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่เหมือนจะเคยเห็นที่นี่ที่ไหนมาก่อนเลย ผู้ช่วยของเจ้าหมอนั้นตลอด5 ปีอย่างนั้นเหรอ คงต้องยอมรับในเรื่องความอดทนเลยสินะ กับเจ้าคนอารมณ์ร้อนนั่นน่ะ เฟกลิกโอไอรอนเฟโรเมนเซรินลิสเฟโรเมน ยินดีที่ได้พบนะคะฉันลิเช่เอเทลค่ะ เชิญนั่งตามสบายเถอะ ได้ยินมาว่าพวกเธอมารับเครื่องตรวจจับความร้อนส่วนบุคคลใช่ไหม ค่ะ ต้องขออภัยที่มาหาท่านกระทันหัน แต่ว่าฉันจำเป็นต้อง ฉันคงมอบของให้เธอไม่ได้หรอก ไม่ทราบว่าพอจะบอกเหตุผลได้ไหมคะ ก็มันเป็นของล้ำค่าที่แม้แต่ราชวงศ์เองก็ยังได้รับการแจกจ่ายแค่ไม่กี่เครื่อง แถมมันยังต้องใช้ความสามารถทางด้านการแพทย์ที่โดดเด่น ถึงจะควบคุมมันได้อีก อีกทั้งยังมีความเสี่ยงที่เธอจะเอาไปใช้ในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องมีอุปนิสัยใจคอที่เหมาะสมกับสิ่งนั้นด้วย คิดว่าฉันจะมอบสิ่งนั้นให้กับคนที่เป็นแค่ผู้ช่วย โดยที่ไม่มีอะไรรับประกันเลยหรือไง ถึงมันจะดูไม่ง่ายเลยก็จริง ฉันเป็น ผู้ช่วยของท่านไวท์เคาเฟโรเมนค่ะ แล้วก็เป็นลูกทูนหัวของท่านด้วยค่ะ แต่ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ก็เลยเตรียมโน้ตของท่านไว้เขามาด้วยนะสิ ลายมือถูกต้องเลย
นี่เป็นโน้ตที่อาก้าส่งมางั้นเหรอ ใช้น้ำเสียงเชิงบวกแบบนี้ก็เป็นกับเขาด้วยเหรอเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้นทั้งที่ตอนนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่ควรจะทำเพื่อใครแท้ๆแต่เขากลับ รับหน้าที่เป็นพ่ออุปถัมภ์เนี่ยนะ
หลานั่นก็หมายความว่าท่านเชื่อมั่นในความสามารถ เราก็อุปนิสัยใจของฉันมากเท่านั้นเลยยังไงล่ะคะ ลูกทูนหัวของลูกชายฉันอย่างนั้นเหรอ คงต้องต้อนรับเธอให้สมกับตำแหน่งนั้นแล้วล่ะ แต่เครื่องตรวจจับความร้อนส่วนบุคคลน่ะ ไม่ได้เด็ดขาด นี่ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวฉันจะสั่งให้คนเตรียมอาหารกับห้องยาเอาไว้ให้ หลังจากหายเหนื่อยจากการเดินทางแล้ว พรุ่งนี้ก็ค่อยเดินทางกลับตามสบายก็แล้วกัน
ฮะ ลิเช่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันบอกแล้วไงว่ามันไม่ได้อะไรหรอก
มันยังเร็วเกินไปที่จะถอดใจ ท่านบอกว่าให้พวกเราพักอยู่ที่นี่ได้จนถึงวันพรุ่งนี้เช้านี่นา เราก็ต้องคอยดูให้ถึงที่สุดสิ <laughs> อุตส่าห์ต้อนรับฉันในฐานะลูกทูนหัวเลยเหรอ เป็นอาหารที่เลิศหรูไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าที่ปราสาทในยุคเลย นี่ก็น่าจะได้เวลาที่ท่านจะมาแล้วนี่นา ฮะ <laughs> ท่านผู้อาวุโสออกมาเดินเล่นตอนค่ำสินะคะ ทำไมถ้าถึง เดี๋ยวฉันช่วยประคองค่ะ นี่เธอจงใจมาดักรอฉันเหรอ ค่ะ ไม่พูดอะไรหน้าไม่อาย อย่างการบอกว่าบังเอิญเจอด้วยสินะ พอดีฉันไม่ชอบโกหกนะคะ จะว่าไปแล้วท่านปูพื้นหินอ่อนบนทางเดินเล่นทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคไขข้ออักเสบ ควรจะเดินบนทางที่เป็นดินให้มากๆแท้ๆ เธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไง ที่ฉันรู้ก็เพราะ ชาที่สาวใช้รินให้ในห้องรับรอง มีส่วนผสมของดอกลีอาร์คนะคะ แค่ดื่มก็รู้ถึงส่วนผสมเลยงั้นเหรอ ถ้าจะเป็นหมอที่เก่งกาจเรื่องแค่นั้นก็ต้องรู้อยู่แล้วสิคะ แน่นอนว่าฉันไม่ได้วินิจฉัยจากแค่เรื่องนั้น แต่ดูจากเมนูมื้อค่ำที่มีเนื้อสัตว์เป็นหลัก และดูจากที่ดีเซริมคอยประคองท่านด้วยนะคะ ว่าแต่ท่านไวท์คาเฟโรเมนไม่ได้คอยดูแลเป็นพิเศษหรอกหรอคะ ดูแล้วค่อนข้างเป็นการจ่ายยาแบบสมัยก่อนเลย คิดว่าเจ้านั่นจะมีสติมาทำอะไรแบบนั้นหรือไง ถ้าท่านไว้เขาได้มาเห็นแล้วแล้วก็ ท่านก็น่าจะให้การวินิจฉัยที่แตกต่างออกไปในทันทีเลยนี่นา ถ้างั้นก็ช่วยบอกหมอประจำตัวด้วยนะคะ ว่าจากนี้ไปจะจ่ายยาเป็นเม็ดที่ผสมหญ้าร้อยปีกับรากไคฟูแทนนะคะ แบบ3 ต่อ 1ให้ท่านทานก่อนนอนด้วยนะคะ เพราะถึงแม้ว่าการหลีกเลี่ยงแสงแดดโดยออกมาเดินเล่นในตอนค่ำแทน จะดีอยู่แล้วก็จริง แต่ท่านก็ควรจะเดินบนพื้นดิน ไม่ใช่เดินบนพื้นหินอ่อนอย่างน้อยเวลา30 นาทีนะคะ สถานที่ต่างๆที่ท่านสามารถเดินได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีพืชชูเล่น และพื้นหินอ่อนก็น่าจะมีอยู่อีกเยอะอยู่ เพ้อดูเล่นนะซิโอนี่เขาปลูกด้วยตัวเองเลยนะ ภรรยาของท่านไวเขาเฟโรเมนนะหรอคะ ตอนที่เธอมาที่นี่คฤหาสน์ไวเคราครั้งแรก เธอก็คิดถึงเกาะลาเวรีที่เป็นบ้านเกิดเธอมากนะ ฉันก็เลยหาต้นกล้าพวกนั้นมาให้ ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องอย่าอะไร แต่เธอก็รู้สึกขอบคุณฉันมากๆเลยล่ะ ช่วงเวลาที่เด็กตัวเล็กๆคนนั้นตื่นเต้นดีใจ จนพูดถึงต้นไม้ต้นนั้นที ต้นไม้ต้นโน้นทีทั้งวี่ทั้งวัน ยังคงชัดเจนอยู่ในใจฉันอยู่เลยล่ะ และฉันจะกล้าแตะต้องสวนนี้ได้ยังไงกันล่ะ พื้นนี้ก็เหมือนกัน หลังจากแต่งงานได้2 ปี อากากับซิโอนี่ก็ยังไม่มีลูกกันสักที เพราะแบบนั้นเราถึงได้ปูหินอ่อนกันยังไงล่ะ เพราะมันมีเรื่องเล่าที่ว่า ให้ปูหินอ่อนที่แพงที่สุด เพื่อให้เด็กที่แสนล้ำค่าไม่หลงทาง และมาหาพวกเราได้อย่างง่ายดาย พวกเราก็เลย เปลี่ยนพื้นที่ทั่วทุกที่ ยกเว้นแค่เส้นทางที่รถม้าต้องสัญจรไปมา และทารกนั้นก็มาหาพวกเราจริงๆ ราวกับปาฏิหาริย์ที่ฉันไม่เอาพื้นหินอ่อนพวกนี้ออกไป ก็เพื่อเป็นการบอกกับเด็กที่แสนล้ำค่าคนนั้นว่า พวกเรานะ่ะยังรอเธออยู่เสมอ และขอให้กลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัย ถ้าฉันได้เห็นหน้าหลานสาวของตัวเองสักครั้ง ก็คงจะตายตาหลับแล้วล่ะ เมื่อไม่นานมานี้ ฉันได้ค้นพบวิธีย่นระยะเวลาในการตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริงแล้ว น่าจะทำให้ค้นหาหลานสาวของท่านได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เธอพัฒนาของแบบนั้นขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็กำลังตามหาพ่อแม่ของฉันอยู่เหมือนกันนะคะ ฉันเคยคิดว่าไม่ว่าพวกท่านจะทอดทิ้งหรือว่าสูญเสียฉันไป ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ฉันก็ไม่สนใจเลยแท้ๆ แต่ถ้าพ่อแม่ของฉันรอฉันด้วยหัวใจเหมือนที่ท่านปูหินอ่อนรอหลานแบบนี้แล้วก็ ฉันก็คงจะมีความสุขมากๆเลยละค่ะ หลานสาวของท่านผู้อาวุโสเนี่ยน่าอิจฉาจังเลยนะคะ งั้นเหรอ ค่ะ อันที่จริงฉันคิดว่าจะเริ่มจากการไถกลบสวนก่อนก็น่าจะดี แต่พอได้ฟังเรื่องราวแล้ว ก็ช่วยไม่ได้เลยแฮะ ถ้าเจอหลานสาวแล้ว ท่านต้องส่งต่อความรู้สึกนั้นให้แก่เธอให้ได้เลยนะคะ เธอต้องดีใจอย่างแน่นอนเลยละค่ะ <laughs> ถ้าเดมเซรินรู้อาการของท่านเข้า ก็คงจะบอกให้เขาเอาพื้นหินอ่อนออกแน่ๆ ฉันจะเก็บเป็นความลับให้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องยาเม็ดที่ฉันบอกไปเมื่อครู่ ฉันจะกลับไปทำที่ปราสาทของท่านดยุค แล้วก็กลับมาส่งให้นะคะ จะไม่ยุ่งยากเอาเหรอ แน่นอนว่าต้องยุ่งยากอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ไปนานๆ แล้วก็รอพบหลานสาวท่านให้ได้เลยนะคะ พรุ่งนี้เช้ามาทานอาหารด้วยกันสิ ได้เลยค่ะ ถูกปากหรือเปล่า ไม่ได้น้อยไปใช่ไหม พอดีเลยค่ะ โดยเฉพาะพายเชอรี่นี่นะอร่อยมากสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
ทำไมจู่ๆก็ใจดีขึ้นมาแบบนี้ล่ะ พอต้องมากินข้าวด้วยกันก็เหมือนจะท้องอืดเลย
ใกล้จะกลับกันแล้วสินะ ฉันอยู่สุขสบายดีก็เพราะท่านเลยล่ะค่ะ ท่านผู้อาวุโส <coughs> ฉันก็พอจะรู้ความสามารถของเธออยู่หรอก แต่การใช้เครื่องตรวจจับความร้อนส่วนบุคคล มันซับซ้อนนะ ถ้าเกิดการผิดพลาดจะระเบิดขึ้นมา ผู้ใช้อาจจะบาดเจ็บหนักได้เลย มันเป็นของใช้เราทิ้ง แถมระยะเวลาการมีผลก็สั้นด้วย ค่ะ เรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ เธอจะเอาของแบบนั้นไปใช้ที่ไหนกันเหรอ ฉันมีคนที่ต้องติดตามในงานเลี้ยงฉลองชัยชนะขององค์รัชทายาทอยู่นะคะ ถึงจะบอกรายละเอียดไม่ได้ แต่ฉันขอสาบานในฐานะหมอเลย ว่ามันเป็นเรื่องที่ทำเพื่อช่วยชีวิตคนมากกว่าค่ะ สามัญชนไปร่วมงานเลี้ยงอย่างนั้นเหรอ ฉันได้รับเชิญเป็นการตอบแทนที่ช่วยรักษาโรคตาขององค์รัชทายาทนะคะ เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าถึงขนาดที่คนอย่างเจ้าอากาอ้างตัวว่าเป็นพ่ออุปถัมภ์แล้วล่ะก็ ตอนเขากลับมา เจ้านั่นจะมาท้วงติงฉันเอาได้ ว่าทำไมถึงไม่ให้เธอไป เพราะงั้นฉันจะมอบให้เธอไปก็แล้วกัน แต่เซริน ลูกต้องตามไปด้วย ลูกจงคอยไปจับตาดูว่าเธอจะไม่เอาอะไรไปใช้แปลกๆ เงื่อนไขแค่นี้ก็คงจะไม่มีปัญหาใช่ไหม ตระกูลเฟโรเมนไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มทหารกบฏด้วย เพราะงั้นต่อให้พวกเขารู้เรื่องที่ฉันจะเปิดโปงเรื่องของทหารกบฏ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตใช่ไหมนะ ค่ะ ฉันยอมรับเงื่อนไขค่ะ ถ้าอย่างนั้นเซรินจะเอาเครื่องตรวจจับความร้อนไปให้ ในตอนค่ำของวันงานเลี้ยง <coughs> แล้วก็ให้ไปบอกห้องครัวด้วย ว่าให้อบพายเชอรี่มาเพิ่มอีกหนึ่งถาด แล้วส่งไปด้วยกันเลย ดูเหมือนว่าเธอจะชอบกินมากเลยสินะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ฉันจะทานให้อร่อยเลยนะคะ ท่านผู้อาวุโส ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอไปโน้มน้าวท่านพ่อภายในวันเดียวได้ยังไง แต่การไม่ไว้วางใจฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ได้รู้จักมักจีก็คือพื้นฐานของอัศวิน เพราะงั้นก็รู้เอาไว้ด้วยล่ะ ว่าถ้าตอนงานเลี้ยงฉลองชัยชนะถ้าทำอะไรไร้สาระ หรือว่าพยายามจะแอบทำอะไรลับหลังฉันแล้วล่ะก็ <laughs> การกำจัดเธอแค่คนเดียว มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ต่อให้ท่านพี่จะเป็นพ่ออุปถัมภ์ให้เธอยังไง ก็อย่าได้คิดว่าเธอเป็นคนของเฟโรเมนจริงๆล่ะ
เฮ้ย บอกไปแล้วไง ไม่ว่าจะเจอเมื่อไหรก็น่ากลัวเสมอเลย นิสัยท่านเป็นแบบนั้น เดิมทีก็เลยมีท่านโอชินี่เป็นเพื่อนแค่คนเดียว แต่พอท่านโอชินี่จากไปก็ยิ่งอ่อนไหวขึ้นไปอีก
ถึงจะได้เครื่องตรวจจับความร้อนมาแล้วก็จริง แต่ก็รู้สึกไม่สบายใจยังไงไม่รู้แฮะ 18 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีแค่ท่านไวเคาท์เฟโรเมนที่พลิกแผ่นดินตามหาลูกสาวเท่านั้น ที่ยังลืมอดีตไม่ได้ แต่ทั้งคฤหาสน์ไวเคาท์หลังนี้ ต่างก็คิดถึงท่านซีโอนี่กับลูกสาวกันทั้งนั้นเลยละสินะ ลิเช่ ขอเข้าไปได้ไหม ค่ะ เชิญเข้ามาได้เลย ขอโทษทีที่มาหาดึกๆดื่นๆนะ ฉันแค่แวะมาดูว่าเธอกลับจากคฤหาสน์ไวเคาท์เฟโรเมนปลอดภัยดีหรือเปล่า ลิเช่ นั่นมัน ยังวิเคราะห์ขนมนั้นอยู่อีกงั้นเหรอ ค่ะ มันเป็นของที่ท่านดยุคเคยทานตอนเด็ก แต่กลับไม่แน่ใจเรื่องส่วนผสมเลยนะคะ ก็คงเป็นขนมราคาถูกที่ขายในอาณาเขตนั่นแหละ ยิ่งไปกว่านั้นการสอบสวนเคนจบลงแล้วล่ะ ถึงเขาจะตายเร็วเกินไปด้วยอาการหัวใจวายก็เถอะ แต่มันดูเหมือนว่า มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทหารกบฏด้วยนะ ถ้าหากว่ากองกำลังกบฏมีตัวตนอยู่จริง และพวกมันกำลังเพ่งเล็งเซอร์ออสอยู่ แน่นอนว่าฉันก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่ แต่ที่ฉันเป็นห่วงก็คือเธอนั่นแหละ ลิเช่ ฉันเหรอคะ การเปิดเผยผู้อยู่เบื้องหลังมันมักจะมีเธออยู่เสมอเลย ลิเช่ ฉันกลัวว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บนะ มันคือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดเลย เพราะว่า เธอสำคัญกับฉันมากยังไงล่ะ ท่านเออฮาน ฉันมีเรื่องจะถาม แต่ท่านช่วยตอบฉันตามความจริงได้ไหมคะ แน่นอนอยู่แล้ว ท่านไม่ได้อยากเข้าร่วมกับทหารกบฏใช่ไหมคะ ฮะ กับพวกทหารกบฏที่คิดจะทำร้ายเธอแบบนั้น ทำไมฉันต้อง ถึงฉันจะเคยคิดเรื่องก่อกบฏอยู่บ้างสักครั้งก็เถอะ ฉันเคยคิดเรื่องก่อกบฏหรอคะ ถ้าจักรวรรดิไม่ถูกใจ ก็ไม่จำเป็นต้องฝืนจงรักภักดีไม่ใช่หรือไง ถ้าไม่ยอมเปลี่ยนกฎหมายที่ชนชั้นสูงกับสามัญชนแต่งงานกันไม่ได้นะ ฉันหวังว่าท่านจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ ขอร้องล่ะ ก่อนนะ เรื่องนั้นฉันเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ลิเช่จงรักภักดีต่อราชวงศ์ขนาดนี้เลยงั้นหรอ หรือว่า อาจจะเป็นเพราะ องค์รัชทายาท ถ้าสมมุตินะคะ แค่สมมุติก็เท่านั้น ถ้าหากว่าท่านเออร์ฮานไม่สามารถสืบทอดบรรดาศักดิ์ในยุคต่อไปได้ มันจะถูกส่งต่อไปให้ท่านเวดริกหรือเปล่าคะ ใช่แล้วล่ะ โชคดีแค่ไหนที่มีเวดริกอยู่ ฉันถึงสามารถส่งมอบบรรดาศักดิ์ในยุคให้กับเขา ในสถานการณ์ที่คาดไม่คิดได้ ถ้าแก้ไขกฎหมาย หรือว่าทำให้ลิเช่เป็นลูกบุญธรรมของชนชั้นสูงตระกูลอื่นไม่ได้แล้วล่ะก็ ฉันก็จะยอมละทิ้งบรรดาศักดิ์ในยุคได้ เพราะที่ฉันรักษาตำแหน่งชนชั้นสูงเอาไว้ เพราะอยากทำอะไรให้ลิเช่อีกมากมายก็เท่านั้น ถ้าลิเช่ลำบากใจกับสถานการณ์ของฉันแล้วล่ะก็ ฉันยอมเป็นสามัญชนเท่าไรก็ได้เลย ยังให้ความสำคัญกับท่านเวดริกขนาดนั้นอยู่อีกหรอคะ แต่สมัยเด็กเขาไม่ใช่คนที่ทำเพื่อท่านเออร์ฮานเลยนี่นา เรื่องพวกนั้นน่ะมันสำคัญตรงไหนกัน เขาเป็นญาติทางสายเลือดเพียงคนเดียวของฉันนะ <laughs> ก็คงอย่างนั้นสินะคะ เขาก็คือครอบครัวนี่นะ แน่นอนว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตอนที่ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรละนะ ไม่ว่าจะมองยังไง เวดริกกับโรมันก็น่าสงสัยที่สุด ฉันต้องรีบจับตัวพวกทหารกบฏให้เร็วที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นกับลิเช่ ท่านเออร์ฮานคิดเรื่องก่อกบฏ เป็นเรื่องแล้วสิ ยิ่งวันเวลาผ่านไป ก็ยิ่งชอบมากกว่าเดิมอีกฮะ สีหน้าหย่อยๆแบบนั้นก็น่ารักดีนะ ฉันเองก็มีเรื่องอยากจะถามลิเช่นะ อะไรเหรอคะ สเปคของเธอเป็นยังไงหรอ คนที่สมบูรณ์แบบละมั้งคะ เหรอ ในเมื่อมันคือสเปค เพราะงั้นก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นี่คะ ฉันชอบคนที่สมบูรณ์แบบ ไร้ข้อบกพร่องที่เหมือนกันกับฉันนะคะ <laughs> สมกับเป็นลิเช่เลยแฮะ ฉันก็เหมือนกัน ฉันชอบคนที่สมบูรณ์แบบ เจิดจรัส แต่ในขณะเดียวกันก็เฉลียวฉลาดแล้วก็งดงาม เพราะเธอก็คือสเปคของฉันยังไงล่ะ คือพอลองมาลองคิดดูแล้ว ฉันก็ไม่ได้เก่งไปหมดซะทุกเรื่องหรอกนะคะ ทำไมล่ะ ก็ช่วงนี้ฉันเรียนเต้นรำอยู่ ถึงจะจำท่าได้แม่นยำหมดแล้ว แต่ร่างกายมันไม่ยอมทำตามอย่างใจเลยนะคะ แถมยังไม่สนุกเลยด้วย งั้นเหรอ เฮ้ย ทำไมฉันต้องเป็นคู่เต้นรำเปิดฝาขององค์ชายรัชทายาทด้วยนะ จะเป็นตัวตลกก็ไม่ได้ด้วยสิ ท่านเออฮานเต้นรำเก่งหรือเปล่าคะ ไม่รู้สิ ถึงจะเคยเรียนที่อีเวียมา แต่ฉันก็เพิ่งเคยเข้าร่วมงานเลี้ยงของจักรวรรดิครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก็น่าจะเต้นเก่งกว่าฉันนะคะ ถ้างั้นมาลองเต้นรำด้วยกันดูไหมล่ะ แล้วเธอก็จะได้ลองประเมินดูไง ตกลงค่ะ ลิเช่เนี่ย ขนาดเต้นรำก็ยังน่ารักเลยฮะ ถึงจะไม่ได้เก่งมาก แต่ก็คง ไม่ถึงกับเป็นตัวตลกหรอก <laughs> แต่ท่านเออฮานก็เต้นรำเก่งมากเลยนะคะเนี่ย จำเอาไว้ให้ดีล่ะลิเช่ <laughs> ว่าการเต้นรำครั้งแรกในชีวิตของเธอ ก็คือการเต้นรำกับฉันน่ะ ค่ะ ในเมื่อครูสอนเต้นรำก็เป็นผู้หญิง เพราะงั้นนี่ก็คงจะเป็นการเต้นรำครั้งแรกของฉันสินะ นี่ฉันทำได้แค่ดูเธอกับองค์รัชทายาทเต้นรำกันแบบนี้อย่างนั้นหรอเนี่ย แล้วท่านดยุกจะเต้นเปิดฟอร์กับใครเหรอคะ ฉันไม่คิดที่จะเต้นรำกับใครที่ไม่ใช่เธอหรอก แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นการเปิดตัวสู่สังคมครั้งแรกของท่านดยุกเลยนี่คะบรรดาเลดี้เองก็น่าจะตั้งตารอคอยกันน่าดูเลยละค่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ ยังไม่ได้เลือกใครเอาไว้อย่างนั้นหรอ ถ้าหากว่าท่านยังไม่มีเลดี้ที่ตั้งใจจะเลือกไว้อยู่แล้วแล้วก็ ช่วยรับฟังคำขอของฉันได้ไหมคะ อะไรเหรอ ท่านช่วยขอเลดี้เบเทียอัลลี่เอลบิกเต้นเปิดฟอร์ทีนะคะ ทำไมล่ะ <laughs> ต่อให้จะเป็นหมอประจำตัวที่ได้รับความโปรดปรานเป็นพิเศษแค่ไหน แต่ถ้าไปสงสัยครอบครัวโดยที่ไม่มีหลักฐานในทางตรงกันข้าม มันก็อาจจะก่อให้เกิดความเกลียดชังเอาก็ได้ เรื่องเหตุผลฉันจะบอกตอนจบงานเลี้ยงเองค่ะ หลังเมื่อเต้นรำเสร็จแล้ว ท่านก็ช่วยชวนเลดี้เบเทียดื่มแชมเปญที่ผลิตในเซอร์ออสด้วยนะคะ ต้องถึงกับดื่มเหล้าด้วยงั้นเหรอ ค่ะ ยิ่งทำให้เธอดื่มเยอะๆได้เท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น ต้องเป็นแบบที่ผลิตในเซอร์ออสด้วยนะคะ ถ้าฉันรับฟังคำขอของเธอ แล้วเธอจะทำอะไรให้ฉันล่ะ คะ ก็เธอขอให้ฉันรับฟังคำขอของเธอ โดยที่ฉันไม่รู้เหตุผลนี่นะ แล้วท่านต้องการอะไรล่ะคะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อท่านเออฮานแท้ๆ จากนี้ไป เธอห้ามเต้นรำกับผู้ชายคนอื่น ในงานเลี้ยงทุกงานเลยนะ ส่วนองค์ชายรัชทายาทก็ช่วยไม่ได้เลยนะ ค่ะ เข้าใจแล้ว เป็นข้อเสนอที่ง่ายกว่าที่คิดอีกนะ ฉันก็จะไม่เต้นรำกับผู้หญิงคนอื่นเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ทำตามใจท่านเถอะค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นท่านก็ต้องเต้นรำกับเลดี้เบเทียนะคะ เข้าใจแล้ว หลังจากเต้นเปิดฟอร์เซตอีก 30 นาที หลังจากนั้นก็ให้มาเจอกัน แล้วก็ลองตรวจสอบครึ่งทางดูหนึ่งครั้งนะคะ ได้สิ ฝึกเต้นรำกันอีกรอบจะดีไหม คราวนี้ฉันจะสอนวิธีแอบเหยียบเท้าให้เธอเอง ตอนเต้นรำกับองค์ชายรัชทายาทก็เรื่องนั้นไม่เป็นไรค่ะ วันงานเลี้ยงฉลองชัยชนะ ท่านลิเช่ ในที่สุดดอกไม้ก็บานหมดแล้วล่ะครับ ดอกเบเลคัตเลียแห้งกว่า 90 ดอกแล้วล่ะครับ เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ฉันเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าคุณทำสำเร็จก็จะให้รางวัลใช่ไหมนะคะ
ทำสิ่งนั้นสำเร็จเหรอเนี่ย
เอารับไปสิคะ ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่มีความอดทนสูง ถึงขั้นทำให้ดอกเบอร์คัตเลียบานได้ ฉันจึงขอมอบรางวัลนี้ให้ ลิเช่ เอเทล นี่มัน ใบประกาศเกียรติคุณที่ฉันลองทำขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ถูกใจหรือเปล่าคะ เพราะมันมีค่ากว่าใบประกาศที่นายเคยให้ฉัน ก่อนที่ฉันจะย้อนเวลากลับมาเยอะเลยยังไงล่ะ ดื่มนี้ด้วยสิคะ ที่ผ่านมาคุณน่าจะไม่เคยได้นอน ฉันก็เลยปรุงมันขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะคะ มันคืออะไรหรอครับ เอาเป็นว่า ดื่มก่อนเถอะค่ะ ฉันจะจ่ายยาที่จำเป็นให้นะคะ ครับ ทีนี้ก็เผาดอกไม้ทิ้งให้หมดเลยนะ ดีเอล ว่าไงนะครับ ทำไมต้อง จู่ๆก็รู้สึกง่วงขึ้นมา <laughs> อันที่จริงแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์สักนิดเลยละค่ะ นายเคยส่งบรรดาทหารที่ฉันเคยช่วยเอาไว้ ไปยังสนามรบ ทั้งๆที่ยังไม่หายดีเลยนี่นา ถ้างั้นก็ลองริมรสความรู้สึกที่ผลของความพยายามต้องหายไปอย่างไร้ความหมายดูบ้างก็แล้วกัน อ๋อแล้วก็ยานั่นน่ะ ก็คือยานอนหลับล่ะ ว่าไงนะ ฉันต้องรายงานท่านเวดริก หวังว่าจะหลับสบายให้สมกับที่ไม่ได้นอนมาตลอดนะ โอ้โห นี่ฉันถึงกับมาดูแลสุขภาพของหมอนี่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ถึงจะทำไปเพราะกูว่าเขาจะก่อเรื่องในระหว่างที่ฉันไม่อยู่กับเธอ ฉันนี่ขี้ใจอ่อนจริงๆเลย เรื่องกำลังเป็นไปได้สวยเลยนะคะ อย่าพลาดมาสักตอนเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ